ใครเจอโพสต์หรือข้อความไม่เหมาะสมส่งมาได้เลย ต้นสังกัด ท็อป Lazyloxy จ่อเอาผิดคนโยงข่าว เบียร์ศิลปินไม่เกี่ยวจี้ยุติการโพสต์ส่งต่อภาพเนื้อหาไม่จริง สร้างความเสียหาย จากกรณีที่นักร้องสาวเบียร์ภัสรนันท์หรือเบียร์เดอะวอยซ์ถูกโยงกระแสภาพหลุดจากผู้ไม่หวังดีมีการปั่นในโลกโซเชียลสร้างความเสียหาย ซึ่งทำให้อดีตแฟนหนุ่มอย่างท็อป Lazyloxy เคลื่อนไหวออกมาโพสต์ปกป้องสาวเบียร์โดยระบุข้อความฟาดเดือดว่าถึงท่านผู้เจริญทั้งหลายที่อาจจะมีหะแต่ไม่มีสมอง แล้วออกมาแสดงความคิดเห็นโง่โง่แบบไม่ให้เกียรติผู้หญิงหลังจากกำหอตัวเองเสร็จแล้ว อย่าลืมกำเงินกันไว้ด้วยนะครับโดยท็อปก็เสียหายถูกพาดพิงไปด้วยนั้น ล่าสุดต้นสังกัดของหนุ่มท็อป Lazyloxy ร่อนจดหมายยืนยันศิลปินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับกรณีดังกล่าวเตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่ทำให้ศิลปินในสังกัดเสียหายว่า สืบเนื่องจากการกล่าวหาและพาดพิงศิลปิน Lazyloxy หรือนายปฐมภพภูลกลั่น เกี่ยวกับกรณีที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ บริษัทวอร์มไลท์สตูดิโอจำกัดในฐานะผู้ดูแลศิลปิน ขอยืนยันว่าศิลปินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับกรณีดังกล่าวตามที่ถูกกล่าวหาทั้งสิ้น บริษัทจึงขอให้หลีกเลี่ยงหรือยุติการโพสต์หรือส่งต่อข้อความรูปภาพ หรือเนื้อหาอื่นใดที่ไม่เป็นความจริงอันนำมาซึ่งความเสียหายต่อชื่อเสียงของศิลปินและบริษัท หากมีการกระทำใดที่ไม่เหมาะสมทางบริษัท มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่กระทำการดังกล่าว เพื่อปกป้องสิทธิและชื่อเสียงของศิลปินต่อไป ขณะที่ท็อปโพสต์ว่าใครที่มีโพสต์หรือความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมเพิ่มเติม ส่งมาทาง ไอ จี นี้ได้เลยนะครับ พร้อมระบุ ไอ จี แอท ศรีสกุล